นอนกอดกันนะทุกคนค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँอัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และวันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญ <laughs> เออน้องแบบนอนกอดกันอยู่ตรงนี้นะทุกคนค่ะ คือแบบนอนสบายมากนะเพราะห้องนี้มันอุ่นไง แล้ววันนี้นะคะเรานะคะจะมาพูดกันในหัวข้อเรื่องแทนๆนะคะ มาเป็นสะใภ้แขกปากีอยู่หลายปี ไม่มีอิสระเลย หาทางออกยังไงนะคะ คือขวัญจะบอกว่านะคะ ถ้าเป็นขวัญเนี่ยนะคะ คือเป็นคนที่จะบอกว่าโลกส่วนตัวสูง ก็ไม่เชิงถึงขนาดนั้นนะคะ แต่ก็คือแบบไม่ชอบไปวุ่นวายกับใครนะคะ ซึ่งนะคะขวัญเนี่ยอยู่คนเดียวก็ได้ อยู่กับเพื่อนก็ได้ ถ้านะคะ ถ้ามันจำเป็นจริงๆ เออ ขวัญจะไม่แบบไปวุ่นวายไปแบบชวนคนอื่นคุยก่อน จริงๆแล้วไม่ได้หยิ่งนะทุกคนค่ะ แต่คือแบบเป็นคนที่แบบไม่กล้าที่จะแบบไปแสดงอะไรก่อน ให้คนอื่นเห็นตัวตนของตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าแบบถ้ามีคนทักก่อนนี้ก็ทักตอบทุกคนค่ะ แต่บางทีเขาไม่ได้ทักเรา ขวัญก็ยิ้มให้นะทุกคนค่ะ คือขวัญจะเป็นคนที่ยิ้มง่ายมาก ถึงแม้ว่าจะไม่รู้จักกันก็ตามนะคะ แต่นะคะการที่เราเนี่ยมาเป็นสะใภ้ปากีนะทุกคนค่ะ ขวัญมั่นใจนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยมีความอึดอัด มีความไม่เป็นอิสระ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเลยสามีก็ห้ามโน่นนี่นั่นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งสังคมมันก็ไม่ได้เหมือนสังคมบ้านเราใช่ไหม สังคมบ้านเขามันเป็นสังคมที่แบบว่าผู้ชายอยู่นอกบ้านเต็มไปหมดเลยนะคะ จะไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังตัวใช่ไหมคะ บ้านเรามันก็มีแบบผู้ชายครึ่งนึงผู้หญิงครึ่งนึง ซึ่งเดินไปไหนมาไหนมันก็มีปะปนกันใช่ไหมคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะ นั่นแหละ แต่ที่ปากีสถานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยข้างนอกมันจะมีแต่ผู้ชายเนาะทุกคนค่ะ ทำมาหากินอ่ะ คือแบบไปไหนมาไหนก็คือเจอแต่ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ได้มีอิสระในการที่เราแบบจะไปเดินเดินแล้วก็แบบชายตามองที่โน่นที่นี่ ชายตามองของตามตลาด ชายตามองแล้วก็แบบพูดกันแล้วก็หัวแล้วกิ๊กกักกิ๊กกักเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะทุกคนค่ะ นั่นแหละ แต่นะคะสำหรับตัวขวัญแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าจะอยู่บ้านเราก็ตามแต่นะคะ หรือแม้กระทั่งอยู่ที่ปากีสถานเองก็ตามแต่ คือไม่เป็นเช่นนั้นนะทุกคนค่ะ คือขวัญจะเป็นคนที่แบบจะว่าเรียบร้อยไหมก็ไม่ได้เชิงว่าเรียบร้อยอะไรขนาดนั้น แต่คือแบบเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ รู้ว่า ณตรงจุดจุดนั้นเนี่ยเเราไปที่ไหนไปทำอะไรรู้กาลเทศะนะทุกคนค่ะนั่นแหละก็คือเอาง่ายๆว่ามันอึดอัดไหมมันก็อึดอัดในระดับหนึ่งมันไม่มีอิสระไหมใช่มันไม่มีอิสระแน่นอนนะคะเพราะว่าเราก็มีสามีแล้วกับมันก็แตกต่างกันนะกับคนที่ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่มีสามียังไม่มีครอบครัวมันต่างกันนะทุกคนค่ะซึ่งคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยจะไปไหนมาไหนก็ต้องขออนุญาตสามีใช่ไหมแต่ว่าถ้าคนที่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยเขาก็แค่แบบขออนุญาตพ่อแม่เขานะคือขอคนที่เป็นมะรอมของเขานะคะขอพ่อขอแม่เขาขอลุงป้าน้าอาเขาแค่นั้นเองนะทุกคนค่ะแต่ว่าถ้าแบบแต่งงานออกมาเป็นครอบครัวแล้วเนี่ยคือมันจะว่าตัดขาดกับทุกคนมันใช่เลยนะทุกคนค่ะแต่ไม่ได้ตัดขาดญาติพี่น้องนะแต่หมายถึงว่าคือเราไม่ได้แบบไปอยู่สังคมแบบครอบครัวของกับพ่อแม่แล้วอะแต่เรามาย้ายมาอยู่กับสังคมครอบครัวของสามีอะนะคะมันก็เลยแบบเปลี่ยนไปเลยนะทุกคนค่ะมันไม่ได้เหมือนเราอยู่ตัวคนเดียวเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะจะไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องบอกใครจะทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะแต่ว่าอยู่กับสามีแล้วเนี่ยมันไม่ได้นะมันต้องแบบ เออต้องบอกต้องต้องคุยกันทุกอย่างอะไรเงี้ยจะว่าอึดอัดก็โอ้ยมากนะคะตอนแรกๆขวัญเนี่ยคือแบบ <sighs> นะจริงๆแล้วเรื่องของศาสนาเราก็รู้แหละว่าศาสนาเนี่ยคือมันศาสนาคือมันบังคับให้ผู้หญิงเนี่ยต้องใส่ผ้าคลุมอยู่แล้วต้องหลายอย่างอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่คือถ้าแบบแต่งงานมาแล้วเนี่ยมันก็อีกเพิ่มยิ่งเพิ่มความอึดอัดขึ้นมาอีกทำให้เราไม่มีอิสระไปอีกแต่ว่าถ้าเรานะคะมองในแง่ดีนะคะมองในแง่ดีเนี่ยมันจะเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะทุกคนค่ะนะความไม่เป็นอิสระตรงนั้นมันอาจจะส่งผลดีกับเราในอนาคตความอึดอัดตรงนั้นมันอาจจะทำให้เราเพิ่มความอดทนทำให้เราได้เรียนรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทนได้นะเราก็ทำได้นะใช่ไหมเราไม่ต้องไปแบบเอ่อต้องเขาเรียกว่าอะไรไประเบิดตัวเองกับสิ่งที่มันไม่ดีไปทำอะไรในสิ่งที่มันไม่ดีใช่ไหมใช่ไหมเราก็อดทนได้นะเราก็ผ่านมันมาได้อย่างเงี้ยความที่ไม่เป็นอิสระบางทีมันส่งผลให้เราถึงในอนาคตอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราอ๋อรู้ว่าอย่างน้อยๆอ่ะมันก็ส่งผลดีกับเราณปัจจุบันรวมไปถึงอนาคตด้วยการที่เราไม่เป็นอิสระตรงนี้ไม่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องมาขังเรา มัดโซ่ล่ามโซ่มัดเชือกเราไว้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะทุกคนค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีขอบเขตของมันนะคะการที่เราจะทำอะไรจะไปไหนมาไหนมันต้องมีขอบเขตมันต้องมีคนรู้มันต้องมีคนไปด้วยมันต้องมี เขาเรียกว่าอะไรโอ้ขวัญก็บรรยายไม่ถูกนั่นแหละทุกคนค่ะนะเอาอยู่ดีๆตื่นมาหันตูดให้เฉยเลยอะ หัวอยู่ทางโน้นนะหันตูดให้เฉยเลยนะ <laughs> และนะคะสำหรับทางออกของขวัญเนี่ย คือนะคะขวัญอยู่อย่างเงี้ยขวัญจะบอกว่าน่าเบื่อไหมทุกคนคือแรกๆเนี่ยน่าเบื่อมากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรเรียนมาจบตั้งสูงแต่ว่าไม่ได้ทำงานของตัวเองเลยไม่ได้ทำงานที่ตัวเองเรียนมานะทุกคนค่ะนั่นแหละนะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบทำยังไงได้อะแต่งงานมาแล้วนะอยากจะช่วยครอบครัวก็ช่วยไม่ได้นะคะทุกคนค่ะอยากจะมีอะไรเป็นของตัวเองก็ยากเหมือนกันที่จะมีนะทุกคนค่ะอะไรมันต้องขึ้นอยู่กับสามีหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทางออกของขวัญหนึ่งแหละคือขวัญจะหางานอดิเรกทำนะ ซึ่งงานอดิเรกของขวัญเนี่ยก็มีร้อยแปดพันเก้าลองทำมันทุกอย่างอะทำแบบเย็บปักถักร้อยทำอาหารปลูกผักปลูกทุกอย่างที่ปลูกได้อะทุกคนค่ะคือทำหมดอะแล้วก็หาอะไรทำแล้วก็ที่สำคัญเลยขวัญจะอ่านอัลกุรอานนะขวัญจะพยายามเอ่อเอ่อฟังนะคะฟังศาสนาที่อาจารย์เขาสอนศาสนาน่ะคือฟังให้บ่อยๆนะทุกคนค่ะฟังอัลกุรอานบ่อยๆแล้วก็อ่านบ่อยๆนะทุกคนค่ะซึ่งงานอดิเรกของขวัญนะคืออย่างที่ขวัญบอกมีร้อยแปดพันเก้าจริงๆคือขวัญทำทุกอย่างที่ขวัญทำได้ที่มันที่มันถูกต้องที่มันดีแล้วทำให้แบบเอ่อคือทำแล้วสามีเอ่อไม่อึดอัดสามีไม่ว่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนค่ะซึ่งนะคะจริงๆแล้วงานสำหรับผู้หญิงที่แต่งงานออกเรือนมาแล้วเนี่ยคือมีร้อยแปดพันเก้าทุกคนค่ะต้องดูแลบ้านดูแลสามีทำความสะอาดบ้านโอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างทำกับคงทำกับข้าวทุกคนค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีวันที่มันไม่มีเวลาที่จะให้เราว่างเลยนะทุกคนค่ะจริงๆนะจริงๆแล้วการที่แบบมาอยู่เป็นสะใภ้แขกปากีเนี่ยคือมันจะอึดอัดกว่าประเทศอื่นไหมอันนี้ขวัญก็ไม่รู้นะทุกคนค่ะแต่ที่อื่นเนี่ยขวัญก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงนะคะหรือว่าใครอยู่ที่ไหนอยู่ทางยุโรปอยู่ทางอาหรับหรือว่าอยู่ทางที่ไหนก็มาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะคะมาแชร์ให้กันฟังหน่อยนะคะมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอหน่อยนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะนะมันเหมือนกันกับปากีสถานหรือเปล่านะคะแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยปากีสถานถ้าผู้หญิงแต่งงานออกมาแล้วก็จะ ประมาณนึงเลยแหละในความที่แบบไม่เป็นอิสระเลยนะคะทุกคนค่ะเวลาไปไหนอย่างเงี้ยคือจะไปคนเดียวก็ไปไม่ได้นะคือถ้าไปก็ต้องไปกับสามีไปกับลูกหอบไปหมดทั้งครอบครัวคือมีพ่อแม่ญาติโกโหติกากี่คนในบ้านนั้นมีสิบคนก็ไปสิบคนนะคะทุกคนค่ะที่นี่เขาจะเป็นแบบนี้นะคือไม่ได้แบบว่าแอบไปกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะจริงๆเราก็ไม่ได้แอบหรอกแต่คือแบบเราก็แบบอยากไปกันสองคนมั่งสามีภรรยาอะไรเงี้ยคือแบบนั้นมันก็คือมีน้อยมากทุกคนค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วที่ขวัญเห็นนะคือแบบตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยคือเวลาไปไหนมาไหนนะโอ้ยคือแบบลูกห้าอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่อีกปู่ย่าตายายคือหอบกันไปหมดนะทุกคนค่ะคือเอากันมาทั้งครอบครัวว่างั้นเถอะนะไปไปเป็นไปกันเป็นขโยงอ่ะคือรถคันหนึ่งน่ะคือประมาณว่าแบบคือไปทางเดียวกันประหยัดน้ำมันคือดีมากอะไรเงี้ยคืออัดกันไปแบบคันนึงมันนั่งได้แบบสี่คนห้าคนอะไรเงี้ยคืออัดกันไปเป็นเจ็ดแปดคนสิบคนอะไรเงี้ยคือเขาทำได้ทุกคนค่ะที่ปากีอ่ะจริงๆนะคะคือแบบขวัญเห็นแล้วขวัญรู้สึกว่าแบบเออเนาะประเทศอื่นมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะนะซึ่งนะคะขวัญเคยอยู่มาเลเซียขวัญก็ไม่เคยเจอแบบนี้นะทุกคนค่ะนะขวัญอยู่ที่แบบ ไทยก็ไม่เคยเจอแบบนี้นะทุกคนค่ะนะถ้าถ้าถ้าทางบ้านเราอ่ะเขาก็จะไปกันแบบว่าเป็นครอบครัวพ่อลูกพ่อแม่ลูก สามสี่ คนห้าคนอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองนะทุกคนค่ะนะเขาจะไม่แบบหอบไปหมดทุกคนอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนค่ะนะแล้วคนส่วนใหญ่ทางโน้นนะพอเวลาเขาแต่งงานกันแล้วเขาก็จะแยกครอบครัวกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออเขาจะไม่อยู่รวมกันแบบเหมือนคนทางนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่คนทางนี้คือบ้านหลังเดียวกันเนี่ยคือแบบพี่สะใภ้น้องสะใภ้คือพี่เขยน้องเขยคืออยู่ด้วยกันหมดอ่ะพี่ชายน้องชายพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยอยู่อยู่ด้วยกันหมดอ่ะทุกคนหานะเขาจะไม่แบบแยกกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะยกเว้นแต่จากว่าคนที่แบบเออเขาแบบเอ่อมีการงานที่ดีมีหน้าที่การงานที่ดีมีมีสังคมที่ดีเขาก็จะแยกออกจากครอบครัวไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะนะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะทิ้งครอบครัวนะเขาก็กลับมาดูแลเหมือนเดิมอะไรอย่างงี้นะคะนะ นั่นแหละทุกคนค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยการที่หาทางออกอ่ะมันมีหลายทางมากทุกคนค่ะมันไม่ได้มีแบบแค่ว่ามานั่งคิดมากมานั่งเบื่อเซ็งๆอยู่คนเดียวนะทุกคนค่ะคือทางออกโอ้ยมันมีร้อยแปดพันเก้ามากนะคะ คือเราก็คิดสิว่าเราชอบอะไรคิดสิว่าเราอยากทำอะไรนะทุกคนค่ะนะคิดสิว่าเราอยากไปไหนเราก็ขอได้อะไรอย่างงี้นะทุกคนค่ะนะไม่ใช่ว่าแบบมานั่งเบื่อเบื่อเซ็งๆมานั่งแบบ เอ่อคิดโน่นนี่นั่นอะคิดอะไรที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะคือถ้ามันถ้าถ้าจิตใจเราณตรงจุดนั้นเนี่ยมันมันมีความรู้สึกว่าเบื่อเซ็งคือไม่ไหวแล้วอดทนไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยหาอะไรทำอ่ะทุกคนค่ะนะฟังอัลกุรอานนะคะเอ่อฟังอาจารย์สอนศาสนานะคะเกี่ยวกับอิสลามอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะคือเอาอะไรที่มันแบบทำให้จิตใจเรามันโล่งทำให้จิตใจเรามันไม่คิดฟุ้งซ่านอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะบางทีอยู่คนเดียวก็คิดฟุ้งซ่านเหมือนกันนะคือแบบคิดแบบเพ้อเจ้อละเมอไปไกลเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทำไมชีวิตเรามาต้องมาจมปักอยู่ตรงนี้ทำไมมันไม่ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอัลเลาะห์กำหนดมาให้เราแล้วนะว่าเราต้องมาอยู่ตรงจุดนี้ทุกคนค่ะถ้าเราจะแหกกฎตรงนี้ไปคือคงคงคงทำไม่ได้หรอกถ้าจะแหกไปก็คือต้องรอมันต้องมีเวลาของมันนะทุกคนค่ะถึงจะแหกได้นะไม่ใช่ว่าแบบนั่งอยู่อย่างเงี้ยคือคิดอยากจะไปก็ไปเลยอย่างเงี้ยนะมันก็คงเป็นไปไม่ได้ทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราจะทำอะไรสักอย่างนึง อัลเลาะห์ก็กำหนดมาให้เราแล้วมันมีช่วงเวลาที่เหมาะสมของมันมันถ้าทำแล้วเนี่ยคือมันต้องดีนะตรงช่วงเวลานั้นนะทุกคนค่ะแต่บางทีเนี่ยคือมันยังไม่ถึงเวลาของมันอะเราจะไปดึงดันทำให้ตายยังไงมันก็ไม่สำเร็จนะมันจะทำยังไงมันให้ทำยังไงมันก็ไม่รวยให้ทำยังไงมันก็ไม่ไปถึงจุดหมายปลายทางนะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเวลาของมันหรือมันจะมาช้ามาเร็วแค่นั้นเองเราไม่รู้นะคะบางคนก็เจอเร็วบางคนก็เจอช้านะทุกคนค่ะมันแล้วแต่ช่วงของชีวิตคนนะทุกคนค่ะแล้วแต่ว่าอัลเลาะห์จะให้เราเนี่ยเจอยังไงเจอช่วงไหนเจอณเวลาไหนเหมาะสมเวลาไหนแค่เท่านั้นเองนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นนะคะเราไม่ต้องไปเซ็งไม่ต้องไปฟุ้งซ่านไม่ต้องไปคิดมากกับเรื่องแบบนี้ทุกคนค่ะนะทางออกของเรามีร้อยแปดพันเก้าทุกคนค่ะหาอะไรทำเลยหาอะไรทำที่มันแบบทำให้เราสบายใจนะคะเลี้ยงแมวก็ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ได้ถ้าเรามีที่นะคะปลูกผักปลูกหญ้าปลูกอะไรก็ได้ที่มันทำให้เราแบบดูแล้วสบายใจนะทุกคนค่ะนะมันมันได้ผลจริงๆนะเนี่ยที่ขวัญทำมามันได้ผลจริงๆถ้าขวัญมี พื้นที่กว้างนะทุกคนค่ะที่บ้านขวัญเนี่ยไม่มีแค่ดาดฟ้าเนี่ยคือคงไม่ได้อยู่แค่แบบมานั่งอัดวิดีโอตรงนี้เราคงจะไปนั่งอัดอยู่บนสวนบนแบบเขาเรียกว่าอะไรในสวนผักอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะนะคงจะมีไก่มีเป็ดเลี้ยงมีปลาเลี้ยงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนค่ะขวัญแบบคิดไว้เยอะมาก plan ไว้เยอะมากทุกคนค่ะแต่มันยังไม่ถึงเวลาแค่นั้นเองนะคะคือขวัญเป็นคนที่แบบจะบอกว่าเป็นคนที่จินตนาการสูงไหมคือสูงมากเลยทุกคนคือแบบจินตนาการเอาเองแต่คือไม่ได้เล่าให้ใครฟังอะจินตนาการไว้คิดไว้นะคะ plan ไว้แต่ว่าคือยังไม่ได้ลงมือทำเลยเพราะว่ามันไม่ยังไม่ถึงเวลาที่จะทำแล้วมันทำไม่ได้ทุกคนค่ะคือแบบอะไรที่ทำได้ขวัญก็ทำก่อนอย่างเช่นมาอัดวิดีโออย่างเงี้ยคือรู้แล้วว่าจะต้องอัดวิดีโอคือรีบทำเลยอะไรเงี้ยอะไรที่ทำไม่ได้ขวัญจะจดไว้ก่อนขวัญจะจดไว้ทุกคนค่ะหนังสือเล่มนี้เอาสมุดเล่มเนี้ยคือขวัญจดไว้แบบคือมีหลายเล่มมากอะที่ขวัญจดไว้อะเยอะมากเลยทุกคนค่ะสองสามเล่มอะที่ขวัญหิ้วมาด้วยจากมาเลเซียขวัญจะจดไว้คือขวัญจะจดไว้อย่างนี้เลยทุกคนค่ะคือหนังสือเนี่ยสมุดเนี่ยจดไว้คือแบบอะไรที่แบบจะต้องทำนะคะแล้วยังไม่ได้ทำจดไว้จดไว้จดไว้แล้วแบบโน้ตในในโทรศัพท์ทุกคนขาทั้งสองคือคนโน้ตไว้หมดเลยอะไรที่นึกได้นั่งนั่งรถไปอยู่อ้าวนึกขึ้นมาได้รีบเขียนไว้เลยรีบโน้ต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 ไว้เลยนะคะนั่งนั่งอยู่บางทีอยู่กับสมุดปากกาเนี่ยขวัญจะไม่ห่างเลยทุกคนขาในกระเป๋าขวัญก็ยังมีอ่ะเออแล้วแบบขวัญแบบพอนึกได้ปุ๊บขวัญจะรีบเขียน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 ไว้นะคะถ้าไม่เขียนไว้นี่ลืมนะคะพอเราทำอย่างอื่นไปมันก็ลืมนะคะแล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าจดไว้ปุ๊บอ๋อเรามานั่งอ่านอ๋อเราจะต้องทำอันนี้เหรอเออมันได้เวลาทำแล้วนะมันเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วนะคือทุกอย่างสะดวกหมดแล้วแล้วก็ทำเลยอะไรอย่างนี้ทุกคนค่ะนะขวัญจะเป็นแบบนี้นะคะนั่นแหละก็คือทางออกของขวัญนะคะในการที่มาอยู่ที่นี่นะคะถ้านะคะเราไม่มีอิสระนะคะมันก็จะทำให้เรามีความอดทนมากขึ้นทำให้เราเจอในสิ่งที่ดีกว่านี้มากขึ้นนะทุกคนค่ะนะจริงๆแล้วขวัญคิดแบบนั้นนะทุกคนค่ะจริงๆแล้วมาอยู่ที่นี่คิดบวกให้เยอะๆนะคิดบวกให้เยอะๆนะคิดเอ่อ positive ให้เยอะๆถ้าเรามานั่งแต่ negative มานั่งคิดลบคิดลบโน่นนี่นั่นโอสารพัดสารเพชีวิตมันก็จะไม่มีความสุขนะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะทำวันนี้ให้มันมีความสุขที่สุดนะคะอย่าไปคิดอะไรที่มันไม่ดีกับตัวเองอย่าไปคิดอะไรที่มันไม่ดีกับคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราดำเนินชีวิตอยู่กับ เอาเอาง่ายๆว่าขวัญจะบอกแค่ว่า ดำเนินชีวิตอยู่กับ สะใภ้ นะการมาเป็นสะใภ้ของของของคนปากีสถานเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนบ้านเรานะคะมันอาจจะไม่ได้เหมือนต่างประเทศมันอาจจะไม่ได้เหมือนต่างประเทศเอ่อโอ๊ยพูดซ้ำก็อยู่นั่นแหละมันอาจจะได้ไม่มันอาจจะไม่เหมือนกับประเทศอื่นๆที่เราเคยเจอเคยเห็นมาทุกคนค่ะนะมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับตุรกีไม่ได้เหมือนกับแถบอาหรับที่ต้องปิดหน้าปิดตาหมดไม่ได้เหมือนกับแบบ คนแบบผิวดำอะไรนะทางในทาง ไนจีเรียทางนู้นกาหน้าทางที่เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะที่แบบเป็นอิสลามที่แบบเขาไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรที่แบบเอาอะไรนะมัดแค่แบบ มัดแค่ผมเขาคิดแค่ว่าปิดแค่ผมก็พอแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องปิดปิดลงมาให้หมดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะบอกถึงความที่เราศรัทธาในอัลเลาะห์แล้วนะทุกคนค่ะถ้าเราทำได้นะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้เราจงภูมิใจในตัวเองเถอะว่าเราก็ทำได้เหมือนกันเราก็ไม่ใช่ผู้หญิงไก่กาที่จะแบบคือทำไปแล้วก็ทำบ้างไม่ทำบ้างทำทิ้งทำทิ้งทำทิ้งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางสิ่งบางอย่างถ้าเราทำได้แล้วเนี่ยเราก็จงภูมิใจในตัวเองนะคะอย่าว่าตัวเองอย่าด่าตัวเองอย่าอย่าอย่าคิดว่าตัวเองทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จเรามาถึงจุดจุดนี้ได้เนี่ยถือว่าเราเก่งมากแล้วนะทุกคนค่ะขวัญมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยที่มาเป็นสะใภ้ปากีนี่คือเก่งมากนะทุกคนค่ะถึงแม้ว่า บางคนเนี่ยอาจสามีอาจจะไม่ได้รวยขนาดนั้นแต่ก็พอมีพอกินไม่ขาดมือนะคะบางคนเนี่ยสามีก็รวยนะคะแต่ก็คือแบบเขาดูแต่เราอ่ะเขาไม่ได้ดูครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ย เออมีแต่เราอ่ะดูแลครอบครัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นมันก็มีทุกคนค่ะคือมันมีเยอะมากสังคมนะปัจจุบันเนี่ยเออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจเขาเข้าใจเรานะคะเข้าเมืองตาหลิวก็อย่าหลิวตาตามทุกอย่างนะทุกคนค่ะนะขวัญเคยพูดมาบ่อยมากอีกเข้าเมืองตาหลิวอย่าหลิวตาตามเนี่ยทุกคนค่ะนะก็หลิวตามได้เฉพาะที่มันถูกต้องเฉพาะที่มันเป็นสิ่งที่ดีถ้าสิ่งไหนไม่ดีก็อย่าไปหลิวตามเขานะคะนะโอเคนะคะและขวัญก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนาะมันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนเนาะนะคะถ้าใครเข้ามาฟังแล้วนะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะนะแล้วก็นะคะถ้าใครมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะและถ้าใครอยากส่งข้อความมาถามส่วนตัวก็สามารถที่จะ add Facebook ขวัญมาได้นะคะขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอเนาะ โอ้สรุปแล้วหันตูดให้สองของหอสองตัวเลยฮัลโหล อู้หันตูดให้เนี่ยนั่นก็ตูดนั่นก็ตูดนะทุกคนค่ะดูสิเออนะนั่นแหละนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ